เจนค่ะ เจนค่ะ สวัสดีเหล่า survivor ทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับหนูเจนนะคะ เจนเมียติมเรามาเล่นเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เจนยืนข้างออฟแล้วเจนหวั่นไหวมาก อีมิวมิวกับอีนิพาใส่หัวออกไป หล่อนสองคนไม่ควรจะมายืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมนะคะ ว่าวันนี้เจนจะรอดหรือเปล่า เพราะเป็นเจนเป็นตัวละครที่บางมากๆ ตั้งแต่อัปเดต patch นี้มาฉันยังไม่เคยแตะเลยนี่เป็นครั้งแรก หยิบแต่ตัวอื่น ขอให้ออกด่านที่มันแบบว่ามีที่กระโดดหน่อยนะ Western Down Mansion เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมนต์ก่อน ด่านนี้ผีจะเกิดที่ไหนอ่ะ อืม นิพายืนนิ่งทำไมคะ ตรงกลางห้องสมุด อ๋อ ฉัน ฉันกดมากับน้องนะคะ แต่ว่าน้องประเด็นคือไมโครโฟนน้องมีปัญหา
ทำทำไมเนี่ย
อีเหี้ย ฉันไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ย ฉันไม่น่ามาเลย
หัวขาช่วยเจนด้วย
เราไม่เจ็บใช่ไหม ถ้าผิด ถ้ามันกระทืบพื้นเราไม่เจ็บใช่ไหม ทุกคนเมื่อกี้เห็นออฟไหมคะ ข่าวจั๊วเลย เดี๋ยวเอาสายสิญจน์ไปซ่อนไว้ก่อน เดี๋ยวมีคนเอามาใช้ อุ๊ย ไม่เห็นฉันน่ะ อุ๊ย ผีอยู่ตรงนี้ น้ำมนต์เหรอ เอาน้ำมนต์ดีกว่า รู้สึกว่าฉันถนัดน้ำมนต์กว่า อี อี อีนี่อีก ความสามารถของคนคุกคืออะไรบ้างวะ ที่ปรับมีปรับมาใหม่ไหม หายตัวล่องหนเฟดอะไรเงี้ย มิวมิว โอ้โห เต็มเลยนะ ฉันแพ้เลยนะเธอ ดูของฉันสิ แล้วดูของหล่อนสิ แอบก่อนนะ ผีดึง แล้วมีหางหมาด้วย เออ เอ้า แล้วไปไหนอะ ไม่สวดเหรอเธอ เธอ วิ่งไปโน่นละ ฟ้าร้อง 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 ดีนะเจนปิดเครื่องแล้วอ่ะ ไม่งั้น ฟ้าผ่าเจนแน่เลย ผีอยู่ที่ไหนไม่มีใครกด F เลย ทีมเงียบมาก อ๋อ เห็นแล้ว ห้าสิบเมตร พิธีตรงนี้ห้าสิบ อุ้ยเพื่อนสวดไวมาก คนคุกอย่าออกนะ ฉันขอร้อง ฉันกดห้องตั้งนาน นิพา ทางนี้หนู อีนิพา ทางนี้ เออ ฉันว่าผีจะโซนพิธีนั้นแน่เลย ถ้าเราไม่เซตเพิ่ม อุ๊ยอุ๊ย ชิบหายน้ำมนต์หมด นิพาถอยลูก โอ้โอ้โอ้อุ๊ยนิพาเลือดแตกเลือดแตนแล้วล่าสุด นิพาขิดแน่เลยโดนคนคุกอ่ะ ทำไมทำน้องนิพาแบบนั้นน่ะ รอบนี้ถือว่ายังโอเคนะ ยังชิวๆอยู่ ไม่ต้องให้นางฉีดยาหรอกเพราะว่า เรารีบจุดเลยนางจะได้เลือดฟู ใส่สิญก่อน ปึ๊บ เป็นไงบ้างสดชื่นไหม ได้ยินเสียงผีดึงอ่ะ ประคำสาม อย่าไปบอกใครนะ อยากชกแล้วว่า อยู่ตรงนี้เองเหรอ ชิบหายแล้ว มีประคำ อุ้ยผีชนสายสิญจน์ ของฉัน มิวมิวไปตีสิ ผีวิ่งไปโน่นแล้ว ประวัติของคนคุกคืออะไรนะอยากรู้จังเลย ไม่ได้ศึกษาเลย อยากรู้ว่าทำไมต้องมาเป็นผีคนคุก นิพาเน็ตหนูปิงเหรอลูก ผีไม่อยู่ค่ะ มาสวดค่ะ
กัทโยปิยะ ตะลังสังทิสยสัพเพยักขาปลายันติสักกัสสาวชิราวุธังเวสสุวรรณสังคทาวุธังอลวกะ
ว้าย โอ้ยเชี่ย พาถอยผีมา
อย่ามายุ่งกับกูนะอีผีบ้า
เออ อุ๊ยอุ๊ย ทำอะไรอ่ะ บังทางเกะกะมาก เนอะ เฮีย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 ไม่อยู่แล้วค่ะ ไม่อยู่แล้ว เจนไม่อยู่แล้ว ไม่อีกนิดเดียวหรอกเจน เยอะ เออ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่มีประคำเลย น้ำมนต์ก็ยังฮุก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ควันขโมงเลย
หัวขาช่วยเจนด้วย
มีแต่คนถือประคำ
อย่าทำร้ายติมนะ
เออ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตายซะ
เออ เจนมันยั่วเนาะ เออ โอ้เฮีย ชกไม่โดนเลย อุ้ยเจ็บ เจ็บ เออ แล้วเราก็ชนะ รอบนี้ถือว่าทีมโอเคมากเลยนะ ทุกคนเป็นงานแต่ว่านิพาดูอ่องๆนิดนึง แต่ก็ให้อภัย คืออะไรอ่ะ ทำไมขึ้นแถบสีเหลืองที่มิวมิวอ่ะ ทำไมไม่ขึ้นที่ฉันน่ะ ฉันต้องสองร้อยเก้าสิบกว่า